แชนเดอเลียหรูหราส่งเสียงดังสนั่นก่อนจะร่วงลงกระแทกพื้นแตกกระจายเป็นเสียงห้องจัดเลี้ยงของสุริยะกรุ๊ปซึ่งเมื่อครู่ยังเป็นสถานที่สังสรรค์ของชนชั้นสูงในกรุงเทพบัดนี้ได้กลายสภาพเป็นนรกบนดินที่เต็มไปด้วยความโกลาหลในชั่วพริบตาเสียงกรีดร้องของผู้คนที่สวมชุดทักซิโดและราตรีราคาแพงระยับดังประสานกับเสียงเปลวไฟที่ลุกโชนอย่างน่าเวทนาภาสกรสูดควันดำเข้าไปเต็มปอดจนไอออกมาอย่างเจ็บปวดโครงเหล็กหนักอึ้งที่ถล่มลงมาจากเพดานทับขาขวาของเขาไว้ความเจ็บปวดราวกับกระดูกแหลกละเอียดแล่นไปทั่วร่างแต่สิ่งที่ทำให้หัวใจของเขาเย็นเยียบยิ่งกว่าคือภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้าเลขาธิการส่วนตัวและทีมรักษาความปลอดภัยที่เคยสาบานว่าจะภักดีกลับเมินเฉยต่อเขาและวิ่งหนีไปยังประตูฉุกเฉินบรรดาผู้ที่เมื่อวานยังโค้งคำนับให้เขาอย่างนอบน้อมบัดนี้กลับวิ่งข้ามร่างของภาสกรเพื่อเอาชีวิตรอดต่อหน้าสัญชาตญาณการเอาตัวรอดหน้ากากจอมปลอมและอำนาจทั้งหลายมลายหายไปสิ้นดุจเถ้าถ่านภาสกรหัวเราะอย่างขมขื่นท่ามกลางเปลวเพลิงที่โหมกระหน่ำ ที่นี่คงจะเป็นหลุมศพของฉันสินะ เขากำลังจะหลับตาลงอย่างยอมจำนน ทันใดนั้นเองท่ามกลางกระแสผู้คนที่วิ่งหนีตายออกไปข้างนอกกลับมีเงาหนึ่งเดินสวนกระแสเข้ามาด้านในผู้ที่ปรากฏกายฝ่ากลุ่มควันหนาทึบคือหญิงสาวในชุดยูนิฟอร์มที่ไปอาบเปื้อนไปด้วยเขมาเมื่อเทียบกับร่างสูงใหญ่ของภาสกรแล้วเธอดูบอบบางและเล็กจ้อยอย่างหาที่เปรียบมิได้แต่ในดวงตาของเธอนั้นกลับไม่มีความหวาดกลัวมีเพียงประกายแห่งเหตุผลอันเยือกเย็นที่กำลังประเมินสถานการณ์อย่างเฉียบขาดหญิงสาวไม่ลังเลแม้แต่น้อยเธอฉีกชายกระโปรงยาวที่เกะกะของตนเองออกแล้วนำมาพันรอบต้นขาที่เลือดไหลโชกของภาสกรเพื่อห้ามเลือดอย่างแน่นหนาแม้สติจะเลือนรางแต่ภาสกรก็ยังพยายามผลักไสเธอออกไปเขาพยายามจะบอกให้เธอทิ้งเขาไว้แล้วหนีไปแต่กลับไม่มีเสียงเล็ดลอดออกมาจากลำคอหญิงสาวไม่สนใจปฏิกิริยาของเขาเธอหันหลังให้ภาสกรแล้วย่อตัวลง เธอจับแขนทั้งสองข้างของเขาพาดบ่าของตัวเองแล้วเอ่ยด้วยน้ำเสียงเด็ดเดี่ยวสั้นๆจับให้แน่นนะคะทันทีที่เธอลุกขึ้นหัวเข่าของเธอก็สั่นระริกการแบกรับน้ำหนักของชายฉกรรจ์ที่สูงกว่า 185 เซนติเมตรสำหรับหญิงสาวร่างเล็กนั้นดูจะเป็นไปไม่ได้เลยแต่เธอกัดฟันแน่นและเปล่งเสียงคำรามก่อนจะถีบตัวลุกขึ้นจากพื้นมันไม่ใช่แค่พละกำลังธรรมดาแต่เป็นเทคนิคการถ่ายเทน้ำหนักที่ผ่านการฝึกฝนมาอย่างยาวนานหญิงสาวเคลื่อนที่ผ่านทางเดินที่กำลังพังทลายราวกับภูตผีทุกครั้งที่เศษซากที่ลุกเป็นไฟร่วงลงมาจากเบื้องบนเธอจะบิดตัวเพื่อปกป้องภาสกรตามสัญชาตญาณดันภาสกรสัมผัสได้ถึงลมหายใจหอบถี่และหยาดเหงื่อที่ไหลลงมาจากปลายคางของเธอแผ่นหลังของเธอนั้นเล็กแต่แข็งแกร่งราวกับเหล็กกล้าเปลวไฟโหมกระหน่ำอย่างรุนแรงจนปิดกั้นเส้นทางสู่ประตูฉุกเฉินหากเป็นคนทั่วไปคงจะสิ้นหวังและทรุดตัวลงนั่งกับพื้นไปแล้วแต่เธอไม่ตื่นตระหนกเธอกวาดสายตามองไปรอบๆและพบช่องแคบๆที่เกิดจากสายน้ำของสปริงเกลอร์ที่แตกออกมาเธอไม่ลังเลที่จะพุ่งตัวเข้าไปในม่านไอน้ำและความร้อนระอุนั้นเศษไม้ที่ลุกเป็นไฟเฉี่ยวไหล่ของเธอจนเนื้อไม้กลิ่นเนื้อไม้คละคลุ้งจนแสบจมูกแต่เธอไม่ร้องออกมาแม้แต่คำเดียวกลับกันเธอยิ่งกระชับมือที่จับภาสกรแน่นขึ้นท่ามกลางสติที่พร่าเลือนภาสกรเกิดความรู้สึกถึงผู้หญิงคนนี้เป็นใครกันแน่ทำไมถึงต้องเสี่ยงชีวิตช่วยฉันด้วย คำถามนับหมื่นผุดขึ้นในหัวของภาสกร หญิงสาวฝ่าเปลวเพลิงออกมาได้ และในที่สุดก็ใช้ไหล่กระแทกประตูหนีไฟที่หนักอึ้งจนเปิดออก อากาศเย็นเหยียบของบันไดหนีไฟพรั่งพรูเข้ามาในปอดของเธอ เธอไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น แต่ยังคงเดินโซซัดโซเซลงไปยังชั้นล่าง จนได้ยินเสียงตะโกนของเจ้าหน้าที่ดับเพลิง ทันทีที่ถึงเขตปลอดภัย ความตึงเครียดที่ขึงแน่นก็ขาดสะบันลงราวกับเส้นด้าย เธอล้มลงกับพื้น เธอวางร่างของภาสกรลงอย่างระมัดระวัง และหอบหายใจอย่างหนัก ใบหน้าของเธอเปื้อนไปด้วยเขม่าจนมองไม่เห็นหน้าตา แต่ดวงตาคู่นั้นกลับส่องประกายเจิดจ้าดุจดวงดาว เสียงฝีเท้าของหน่วยกู้ภัยที่วิ่งเข้ามาหาพวกเขาก็ดังขึ้น ภาสกรพยายามอย่างสุดกำลังที่จะประคองสติที่กำลังจะดับวูบลงในความมืด เขาเอื้อมมือที่สั่นเท้าออกไปคว้าข้อมืออันบอบบางของเธอไว้ สัญชาตญาณอันแรงกล้าบอกเขาว่าห้ามปล่อยผู้หญิงคนนี้ไปเด็ดขาด บนข้อมือของเธอมีนาฬิกาดิจิทัลเก่าๆเรือนหนึ่งสวมอยู่ นั่นคือภาพสุดท้ายที่ภาสกรจดจำได้ ความมืดมิดราวกับเหวลึกได้กลืนกินเขาไปทั้งตัว และภาสกร วัฒนไพศาล CEO แห่งสุริยะกรุ๊ป ก็หมดสติไปในอ้อมแขนของวีรสตรี ร่างเล็กนิรนาม ภาสกรลืมตาขึ้นในห้องสีขาวที่อบอวลไปด้วยกลิ่นยาฆ่าเชื้อ ความเจ็บปวดที่กดทับไปทั่วร่างเป็นสัญญาณเดียวที่บอกว่าเขายังมีชีวิตอยู่ เขามองแสงไฟบนเพดานที่พร่ามัวและพยายามทบทวนความทรงจำ เพดานที่ถล่มลงมาและเปลวเพลิงที่ลุกโชน ความรู้สึกของการถูกทรยศในวินาทีที่ทุกคนวิ่งหนีตายกรีดลึกเข้ามาในหัวใจราวกับคมมีด แม้ในห้องผู้ป่วยจะเงียบสงัด แต่สัญชาตญาณของภาสกรกลับรู้สึกได้ว่าเขากำลังถูกจับตามอง เขาถอดหน้ากากออกซิเจนออกอย่างแรงและพยายามจะลุกขึ้นนั่ง ความเจ็บปวดอย่างรุนแรงแล่นแปะที่สีข้าง แต่เขาก็ไม่เปล่งปากร้องแม้แต่น้อย ประตูเปิดออกพร้อมกับคุณสมชาย ผู้จัดการอาวุโสซึ่งเป็นเลขาคนสนิทของเขาที่เดินเข้ามาด้วยสีหน้าตื่นตระหนก คุณสมชายมองดูอาการของภาสกรพลางเหงื่อตก เขาแจ้งข่าวว่าท่านประธานใหญ่และคณะกรรมการกำลังเดินทางมาที่โรงพยาบาล หลังจากทราบข่าวว่าภาสกรได้ยิน ดังนั้นก็แค่นเสียงหัวเราะอย่างเย็นชา เพราะเขารู้ดีว่าสิ่งที่คนเหล่านั้นอยากจะยืนยันไม่ใช่ความเป็นอยู่ของเขา แต่เป็นความตายของเขาต่างหาก ภาสกรขอน้ำดื่มด้วยเสียงแหบพร่าแล้ว จ้องมองคุณสมชายเขม็ง ขณะที่ฟังรายงานว่าเหตุเพลิงไหม้เมื่อคืน ถูกจัดฉากให้เป็นเพียงอุบัติเหตุไฟฟ้าลัดวงจร ดวงตาของภาสกรก็ยิ่งเย็นชาลง เรื่องแบบนี้จะเป็นไปไม่ได้เลย หากไม่มีคนในให้ความร่วมมือ ในตอนนี้ไม่มีใครที่ภาสกรจะเชื่อใจได้เลย ทันใดนั้น ภาพหนึ่งก็แวบเข้ามาในสมอง ภาพของหญิงสาวร่างเล็กที่กระโจนเข้ากองไฟและแบกเขาออกมา ภาสกรถามคุณสมชายถึงที่อยู่ของผู้หญิงที่ช่วยชีวิตเขา คุณสมชายทำหน้าลำบากใจก่อนจะรายงานว่าเธอกำลังให้ปากคำกับตำรวจ และรออยู่ที่ห้องพักรับรอง ชื่อของเธอคืออรุณาแก้วมณี เป็นพนักงานของบริษัทรับจ้างทำความสะอาดที่ดูแลอาคารสำนักงานใหญ่ของสุริยะกรุ๊ป เธอเป็นเพียงผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่ง ที่ไม่มีสมบัติหรือเส้นสายใดๆ และใช้ชีวิตอย่างปากกัดตีนถีบไปวันๆ ภาสกรไล่สายตาดูประวัติของเธอที่ได้รับมา ข้อมูลเกี่ยวกับครอบครัวที่เต็มไปด้วยหนี้สิน และน้องชายที่ต้องการเงินค่ารักษาพยาบาลสะดุดตาเขา ภาสกรกำผ้าปูที่นอนแน่น สิ่งที่เขาต้องการในตอนนี้ไม่ใช่บอดี้การ์ดฝีมือดี หรือเลขาที่ฉลาดเฉลียว แต่เป็นคนที่จะไม่แทงข้างหลังเขา คนที่มีสัญชาตญาณที่ให้ความสำคัญกับชีวิตมากกว่าเงินทองและอำนาจ และที่สำคัญที่สุดคือต้องมีประวัติที่ขาวสะอาด ไม่มีความเชื่อมโยงกับใครในตระกูลของเขาเลย เขาตัดสินใจแล้วจึงหันไปพูดกับคุณสมชายด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบา แต่เด็ดขาด เรียกทนายมาเดี๋ยวนี้ แล้วพาผู้หญิงคนนั้นมาที่ห้องของฉัน คุณสมชายทำท่างุนงงจะท้วง แต่คำพูดถัดมาของภาสกรก็ทำให้เขาต้องหุบปากสนิท ภายใน1 ชั่วโมง ชื่อของผู้หญิงคนนั้นต้องอยู่ในทะเบียนสมรสของฉัน คุณสมชายแทบไม่เชื่อหูตัวเอง ทายาทอันดับหนึ่งของสุริยะกรุ๊ป เครือบริษัทที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทย จะแต่งงานกับพนักงานทำความสะอาด มันไม่ต่างอะไรกับเรื่องบ้าๆ แต่ดวงตาของภาสกรไม่ได้ส่องประกายแห่งความบ้าคลั่ง แต่เป็นประกายแห่งการคำนวณและเหตุผลอันเยือกเย็น นี่ไม่ใช่เรื่องโรแมนติก แต่เป็นการต่อรองที่บ้าบิ่นที่สุดเพื่อความอยู่รอด สักครู่ต่อมา ประตูห้องผู้ป่วยก็เปิดออกและอรุณาก็เดินเข้ามา แขนและลำคอของเธอที่สวมชุดผู้ป่วยหลวมๆ มีผ้าก๊อซปิดแผลไฟไหม้อยู่ เธอไม่ได้แสดงท่าทีหวาดกลัว แต่เงยหน้าขึ้นสบตาภาสกรโดยตรง ราวกับว่าความน่าเกรงขามของห้องผู้ป่วยของประธานบริษัทใหญ่ ไม่สามารถทำอะไรเธอได้เลย ภาสกรไล่สายตามองเธอตั้งแต่หัวจรดเท้า เขาสงสัยว่าพละกำลังมหาศาลเช่นนั้นมาจากร่างกายที่เล็ก และผอมบางนี้ได้อย่างไร อรุณาไม่หลบสายตาของภาสกร และเอ่ยปากขึ้นอย่างเรียบเฉยอาการดีขึ้นแล้วหรือคะสำหรับคำพูดแรกที่มอบให้กับผู้มีพระคุณ มันช่างแห้งแล้งเกินไป ภาสกรยกมุมปากขึ้นเล็กน้อย หวังว่าจะมาฟังคำขอบคุณหรือไง อรุณาส่ายหน้ากับคำถามยั่วยุของภาสกร เธอบอกว่าแค่ให้เขาชดใช้ค่ารักษาพยาบาลกับค่าเสื้อผ้าก็พอแล้ว คำขอที่เรียบง่ายและติดดินของเธอทำให้ภาสกรหลุดหัวเราะออกมา ผู้หญิงคนนี้ไม่รู้เลยว่าตัวเองช่วยใครไว้ และสามารถเรียกร้องอะไรเป็นค่าตอบแทนได้บ้าง ภาสกรโยนซองเอกสารที่วางอยู่บนโต๊ะข้างเตียงให้เธอ เมื่ออรุณาเปิดซองออกดูด้วยสีหน้างุนงง เธอก็พบว่าข้างในมีใบทะเบียนสมรสและเช็คเงินสดจำนวนมหาศาลอยู่ ดวงตาของอรุณาสั่นไหว เมื่อเธอถามว่านี่หมายความว่าอะไร ภาสกรก็ตอบกลับอย่างเฉยเมย ค่าชีวิตของฉัน อรุณาหัวเราะอย่างเหลือเชื่อ และวางเอกสารลงบนโต๊ะตามเดิม เธอบอกอย่างเด็ดขาดว่าเธอไม่ได้ช่วยคนเพื่อเงิน และไม่มีเวลามาเล่นตลกแบบนี้ด้วย ขณะที่เธอหันหลังจะเดินจากไป ภาสกรก็หยิบไพ่ใบสุดท้ายที่จะหยุดเธอไว้ได้ การผ่าตัดของน้องชายคุณ ทีมแพทย์ที่ดีที่สุดในประเทศจะลงมือให้ทันที ไหล่ของอรุณาสะดุ้งแข็ง ภาสกรพูดต่อโดยไม่หยุด หนี้สินของพ่อแม่คุณที่ติดอยู่กับเจ้าหนี้นอกระบบ จะถูกชำระทั้งหมดตั้งแต่วันนี้ นี่คือข้อเสนอที่ฉันจะยุติชีวิตที่เหมือนตกนรกของคุณ เพื่อแลกกับการที่คุณอยู่ข้างฉัน อรุณาค่อยๆหันกลับมาจ้องมองภาสกรเขม็ง ในดวงตาของเธอมีประกายความโกรธวูบไหว แต่ภาสกรไม่สนใจ เขากำลังคัดเลือกหุ้นส่วนทางธุรกิจ ไม่ใช่สารภาพรัก ภาสกรอยากจะเดินเข้าไปหาเธอ แต่ขาที่ขยับไม่ได้รั้งเขาไว้ ตอนนี้รอบตัวฉันมีแต่ศัตรู ไอ้พวกที่ทิ้งฉันไว้ในกองไฟเมื่อคืนก็คือครอบครัวและลูกน้องของฉันเอง ภาสกรไม่ลังเลที่จะเปิดเผยความอ่อนแอของตัวเอง เขาสบตาอรุณาตรงๆ และพูดว่า ฉันเห็นกับตาตัวเองแล้วว่าคุณคือคนเดียวที่จะไม่ทรยศฉัน อรุณาเกิดความขัดแย้งในใจ ศักดิ์ศรีของเธอกู่ร้องให้ปฏิเสธข้อเสนอของชายผู้หยิ่งยโสคนนี้ แต่ความจริงนั้นช่างโหดร้าย แม้เธอจะทำงานหามรุ่งหามค่ำเพื่อหาเงินค่าผ่าตัดให้น้องชาย แต่ก็ยังยากที่จะจ่ายแม้กระทั่งดอกเบี้ย ไม่ต้องพูดถึงเงินต้นเลย เธอกำหมัดแน่นจนเล็บจิกเข้าไปในเนื้อ นี่คือการทำสัญญากับปี